สวัสดีครับอยู่กับอังเปาวันนี้ผมอดข้าวมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อมากินร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับทุกคน งงเงียนะ อืม งงและหิวใช่ไหมอามะ มันจะเป็นยังไง นี่
เออ
อร่อย
อืม ดูดูด้วย
อีกคำอีกคำด้วยด้วยด้วยนี่ ต่อไปน้ำ
น้ำอะไรคะ อร่อยปะ ร้อนจริง
อร่อยมาก นี่ปลาแซลมอนอีกคำ ซุปมิโซะทุกคน
ข้าวผัดไก่ รู้ถูก เออขายก่อน
อืม อร่อย ต่อไปปลาแซลมอนต้องหมด เนื้อ อืม
น้ำเปล่าเติมมาลูก
มะนาวมันซึมลงไปในเนื้อครับทุกคน เพิ่งไปตกมาเลยนะเนี่ย
ใช่
โอ้ บอกไว้ก่อนนะ ยังมีเมนูต่อไป ต่อไปก็ซุปมิโซะ ต่อไปของหวาน
เออก็ก็ยี่ได้อยู่ หืม
โอ
เออ้ก็ได้ยี่สิบกิกไง เออ
นมข้นยั่วๆจ้า
โอเค ของทูมั้ง ของทูอ่ะ ของแพงใกล้
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะท้องจะแตกแล้ว แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมครับ
เดี๋ยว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  จะรีบไปไหน จะรีบไปไหน ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเปากินไม่หมดเปาจะต้องเป็นคนจ่ายทั้งหมดแต่แต่หรือว่าเปาจะยอมรับกิจกรรมโดยการเดี๋ยวป๊าป๊าให้เงินไปหนึ่งร้อยบาทไปซื้อหลอด แอล อี ดี อืม อืม
เอาไปกินให้หมดดีกว่าขี้เกียจซื้อแล้ว
อืม
นะครับเดี๋ยวไปซื้อหลอดไฟให้ดีกว่าอิ่มแล้ว
อืม
ที่เราตามหา
ของเราสี่สิบห้าอันนี้ อันนี้หลอดไฟที่อาปาต้องการและอย่าลืมจ่ายค่าอาหารให้ด้วยนะครับ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ